สวัสดีค่ะ ข่าวดีสำหรับนักสะสมสแตมป์ทุกท่านนะคะ เรามีสแตมป์ทั่วโลกมานำเสนอค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ จะได้เจอกันอีกค่ะ วันนี้เรามาชมสแตมป์ของรัชกาลที่ 5 ชุดที่ 2 กันนะคะ ดวงนี้ราคา 1 อัดค่ะ ดวงนี้ราคา 2 อัดค่ะ ดวงนี้ราคา 3 อัดค่ะ สแตมป์ร5ชุดพ.ศ. 2425 ถึง 2455 นะคะ ดวงนี้ก็ราคา 4 อัดค่ะ เป็นสแตมป์ของรัชกาลที่ 5 ชุดที่ 2 พระพักตร์ตรงนะคะ อันนี้ดวงนี้ 8 อัดค่ะ ดวงนี้ 12 อัดค่ะ ออกสีม่วงนะคะ ดวงนี้ราคา 24 อัดค่ะ สแตมป์ดวงสีม่วงเหมือนกัน แล้วก็มีกรอบสีน้ำเงิน ที่เป็นราคาสแตมป์อยู่นะคะ ส่วนดวงนี้ก็ราคา 64 อัดค่ะ ประทับตรา HSBC ธนาคารฮ่องกงค่ะ สแตมป์ดวงนี้แก้จาก 2 อัดเป็น 1 อัดนะคะ สแตมป์ของพระรูปร5ค่ะ พระพักตร์ตรงนะคะ ดวงนี้ก็แก้จาก 12 อัดเป็น 1 อัดค่ะ ดวงนี้ก็จาก 12 อัดแก้เป็น 3 อัดนะคะ ดวงนี้จาก 12 อัดแก้เป็น 4 อัดค่ะ ดวงนี้ 24 อัดค่ะ แก้เป็น 2 อัดค่ะ ดวงนี้ 24 อัดแก้เป็น 10 อัดค่ะ ดวงนี้ 64 อัดค่ะ แก้เป็น 1 อัดนะคะ ดวงนี้ 64 อาจแก้เป็น 2 อัดค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ จะได้รับชมสแตมป์อีกครั้งต่อไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชม เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ